ไปจ้า ไปเอา ตอนนี้เวลาเกือบทุ่มหนึ่งนะคะหกโมงกว่า เดินไปเอา เอ่อเขาเรียกอะไร ไปเอาไส้อั่วกันนะคะ ตรง บีหัวเสนเนาะ กลับกล้องยังไง คงจะต้องปิดแล้วค่ะ นะ มันจะเดินลำบากปะ ไปเอาไส้อั่วจ้ะทุกคน ทางไปเอาไส้อั่วแถวบ้านดิฉันนี่ มันยังไม่แห้งนะทุกคนยังลื่นอยู่เลยเนี่ย ใส่ตะปูเดินนะคะเนี่ย ยังลื่นแผลบๆ กินข้าวเสร็จนะ ก็เลยจะต้องเดินหน่อยค่ะทุกคนนะ ลื่นหน่อย กลับกล้องไม่ได้ค่ะ ต้องถ่ายอีกกล้องนึงแล้วค่ะ ลื่นมากเลยค่ะ ทางเดิน จะบุกทางลื่นหิมะไปเอาไส้อั่วนะคะทุกคน สั่งน้องเขาไว้นานแล้ว ย้ายมาสองบ้านแล้วยังไม่ได้กินเลย แต่วันนี้ต้องกินให้ได้แหละ เพราะว่า แช่ข้าวเหนียวไว้เนาะ เดี๋ยวถ่ายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงอัปเดตเพราะว่า มันจะลื่นค่ะเนาะต้อง ต้อง concentrate ในการเดินก่อนนะคะ เดินเข้าซอยมาแล้วก็ทุกคน <coughs> เดินครึ่งทางแล้วค่ะ บอกแถวอยู่แถวบี้โฮเซนค่ะ ลมเริ่มมาแล้ว ที่จริงนั่งรถเมล์มาก็ได้ค่ะ แต่กินข้าวอิ่มเนาะอยากเดินออกกำลัง กายป้ายหน้า ตรงนี้ทุกคน มาอีกป้าย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วถ่ายใหม่นะคะ ลมมาละ ลมมาตึ้งๆมาแล้ว ตอนนี้ดิฉันก็ได้ไส้อั่วมาทุกคนสองกิโลนี่ขากลับนะคะ อันนี้ขากลับ ไปกลับนะทุกคน ไปกลับ เท่ากับหนึ่งชั่วโมงเดินนะคะ ไปเอาไส้อั่วเนาะ ก็ดีนะ มันก็เป็นการที่ว่า เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะอืม ได้เหงื่อด้วยนี่ใส่เสื้อสนาทุกคนได้เหงื่อด้วย อ่า ถ้าไม่หลงทางนะ น่าจะประมาณไม่ถึงชั่วโมงทุกคนนะ ดิฉันไปเดินหลงทางอยู่สักพัก นะ แล้วก็ น้องเขาก็น่ารักอะทุกคนนะ น้องเขาน่ารักมากวิ่งกระจงกระจอมมากับไส้อั่วสองกิโล มา มารอตรงป้ายรถเมล์ข้างถนนนะข้างถนนนะทุกคนเนาะ คนไทยน่ารักเห็นไหมอยู่เมืองนอกนะ พึ่งพาอาศัยกันได้ คนไทยน่ารักนะคะนะ ไม่ใช่เลวร้ายทุกคนนะคะ คนไทยเนาะ ส่วนที่น่ารักก็มีเยอะนะคะ ส่วนเกเรก็มีไม่น้อยนะคะ ทุกคนโอเคจ้ะเนาะ ถือว่าเราได้เรียนรู้ได้ได้ออกกำลังกายได้เหงื่อด้วยนะคะ ได้มาแล้วค่ะสองกิโล ไปกลับประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เกือบชั่วโมงครึ่งเนาะ ถือว่าได้เหงื่อได้ออกกำลังกายนะคะ แต่น้องเขาก็น่ารักมากนะคะ วิ่งถือมาลัดทางครึ่งหน้าบ้านเลยจ้ะ วิ่งโคโลกจรมา น้องหนูนาน่ารักมาก ขอบคุณมากๆนะคะ น้องหนูนา